ฮะ สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินหมากเขียบสุกนำแม่หมอนเด้อ มา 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 มา
สบายดีจ้าป้าลุง
กินหมากเขียบสุก หมากเขียบหนัง
หมากเขียบหนัง
กับนางลุง แดดฮ้อนฮ้อน โพดว่าแดดขนาดเลยมื้อนี้ โพดว่าแดด แดด แดดจะเลยมื้อนี้ แดดเลยแล้วล่ะ หมดฝนแล้ว ให้มันแดดซะ มุดมัดคันฝนตกหลายก็ได้
มันเบิดฝนแล้วติ
กิน ซื้อหมากเขียบโล 40,000
หมดหลายเลย
รถเขายังมากวดอยู่ว่าอันนั้นเนาะ เสียงรถ เขายังกวดอยู่ดินเนี่ยนะ แม่นบ่ ดินทางเขาเฮือนแม่มอนอยู่ เขาซื้อ แล้วเขาเสียจังใส่ แต่สิจักล้านแหละ ประกาศขายหลายปีแล้วฮะ ก็จะขายเนี่ย แซ่บๆ มะเขียบเนี่ย มะเขียบบ้านเฮา เขียบบ้านเฮาเอง มะเขียบบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ยา มันแซ่บ โล 40,000 80 บาทนะ ข้าวนั่นออกไปนั่นนี่แหละ เขาสิกัดเพิ่นเด้อ มาแม่ดับ มาแม่
เพิ่นดื้อว่าจังถืกเขากัด
บ่ได้ดื้อแล้ว ออกไปหั่นแหละก็เขากัดมัน เขาแพ้มัน ดำ ดำ มาแม่ดำ มาลูก มา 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 เขาสิกัดเจ้าหั่น มา มา
แพ้เขา
มาไว้ มาเด้อ มาเด้อ บาดกำลังสิดี บ่ให้เขากัดอีก เดี๋ยวให้บาดอีก แห้งเลย ทางหลังก็แห้งเลย ขนกำลังสิป่งเลย อย่างน้อยเอียวก็หุ่มเลยนะ
เขาดึงขนเพิ่น
เขากัดแล้วก็เป็นบาดลามไปสู่ที่ หางก็จนกุดเขากัดเพิ่น หูกระบาดหางกระบาด
โอ้มึงออกไปเร็วๆไปเก็บใหม่ซะปะ โอ้ยคนไปจากเสียเงินมันก็เลยเขาอ้างก็บอกเขาไม่ได้บอกแต่ว่าอื่น
มักแล่นออกไปนอกเลย
เพียงแต่เรามีที่กัน จะเก็บไง นะ มึงเป็นยังไง จริงๆไปว่าได้ก็หัวควันเลยแหละมันไม่หายกันแหละ
เออสุดพ่อเลย <laughs> สุดพ่อที่ตอบลูกตอบหลานกูเด้อ
เขาต้องหนากันนะ
เห็นลูกหลานเม่นมาว่าแม่หมอนเป็นยังจะเผาถ่านเถอะอยู่ในบ้าน คือบอกไปเผาอยู่ทุ่งนา มันบ่แม่นแน่นั่นเด้อล่ะเด้อ บ่แม่นเฮาสิเผาใส่ดินก็เจ้าโลโลเลเลบ่ได้แต่หน้าก็หน้าเขา ดินเขา หกกะยามันพูดลูกสาวข่อยมาน่ะป้าเจ้า มาจากต่างประเทศล่ะพู
ต่างประเทศ
หกอยู่เฮือนเฮากะยามันเผาอยู่เฮือนเฮาเนาะ ว่าซั่นซะโอ้
บ่ว่าดอกสิลงทุนมาเงิน200ยังบ่ได้รู้เรื่องเลยเงินอีหยัง200
อ้าวเงินไอ้สายโทนเจ้าแล้วให้เงินเจ้า200 <laughs> มันน่าน้อยมากเลย
ว่าก็ได้ยินเสียงแล้วเสียงตะมน
เฮาเผาอยู่เฮือนเฮาเดินเฮือนเฮาหกกะยามันก็บ่ได้เหม็นบ่ได้คิ้วบ่ได้มี พ่อบาสิพุ่นอีหยังใด
มันน่าฮ้อนได้
ร้านเจ้าร้อนมาทำเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้องกินมะเขียบเด้อทางนี้เด้อ สบายดีไหมพี่มานั่งนี่ไหมลูกมานี่กินบ่นี่ไหม
กินไหม
กินบ่ อีหลาสิกินบ่มะเขียบ
No no
กินบ่มะเขียบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้ยไทยมาเลยพี่น้อง <laughs> ไทยมาเลยไม่ใช่
มานำเงิน200อะไรอีก
เอาสิไปเผาทงไห้ทงหน้ามันบ่ได้ดอก
งามนะเงิน
ไม่เฮาก็ไปตัดแต้มแคมถอกแคมทางเอามามันก็ง่ายเนาะ ไปทงไห้ทงหน้าเอาน้ำอยู่ใส่เห็ด สิไปนอนเผาบ่ มันยากบ่แม่นดินเฮาเฮาก็เฮ็ดใส่ดินเฮานี่แหละ เด้อแม่มอนเว้าสุพังเด้อล่ะเด้อ หกก็อย่ามันหรอก
ย่างบ่ได้โอน
เพื่อนเฮา
โอนต่อตรงเลยบ่
เอาไหมเอาไหมมันมืด
โอ้ย
มันมานำเอาอีหลีเนาะ
อาจารย์ถ้าได้นะ
หอดหมูมันไวอีหลี
เอาคืนกูเป็นมึงบ่ได้โอนกูเอาคืน มึงโอนตรงเลย
โอนตรงเลย มาเอาเลย
กูว่ามันเห็นมันเห็นคลิปมันมาเอา
อ่อนอยากต้ม
เฮ้ยกูลงทุนเป็นพันมาเอาเงิน 200
เออคือหน้าขาวเลยนอนเดี๋ยวนี้
ฮะ
คือใครแน่หน้าขาวได้
เอาข้าวยังไม่บริเหตุยังกับสิข้าวอยู่เพื่อนละล่ะ
มึงทาครีมบ่
ไหนแม่กินหยังกินมะเขียบ
กินมาเคียบ
กินแน่
เออแม่
กินได้ไหม
บัดนี้
บ่ได้ท่าหยัง
มีกำแพงแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออก่อกำแพงแล้ว
เอาคือบ่ไปนั่งใกล้ยายลูก
เป็นบ่กินไม่ใช่บ่กินให้กินไม่ใช่
เหรอ
เพิ่นว่าไม่ใช่
โกโก้
เพื่อนนางอ้นไปผ่าดาบแต่ว่านนี่พูน
มาไปนั่งข้างในมันร้อน
วบมานอนเถอะ อยากนั่งนี่นี่
ฮอด
พี่มานั่งทั้งพี่ลูกมานั่งทั้งพี่มันจะเย็นเย็นอยู่เนี่ยก็เย็นอยู่มันห่ม
ไปนั่งน้ำเกลือลุงไปค่ะ
ไปนั่งข้างเอ้ยลุงพี่มา นั่งข้างยายนะ นั่งเนื้อ มา สบายดีป้าลุงหรือไหมสบายดีป้าลุงหรือไหม
เตะมึงมามึงเคยมีแล้ว มึงจะไปคิดก็ได้
นั่งดาราน้อย นั่งดาราน้อย ไอ้ลุงกับบริเห็นเลย
ได้
<laughs>
กูไป 9,000
อี แกะยากค่ะ
4,000 บาทแน่
เปลือกมันแข็งอ่ะ
เดี๋ยวถามกูพันหก ได้ คือเปลี่ยนได้
งามแท้ ว้าขาวดิมานาน
โทรศัพท์กู
ยายละอายเลยยายละอาย ยายละดำมาหน้าละขาวขาวบนก็พอ
ทางเขาโทรศัพท์กูดิ ชื่อจะแซนแซนลิน
ผิวนะ ผิวนิ่มผิวนวลแท้
นี่นะ
ขาวแท้
มันซื้อไปแล้วมันลาย เนาะ ผมซื้อไป500 บาทไปละพัน แน่กันนอนนั่นแล้วกูแน่นแล้วมันเลยกูไปกูจะได้ย้อนกู ไปน้อยแล้ว
แซ่บมาเขียบเนี่ยแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวยัง เป็นเทวีกัน
ใช่คอยนะซอยไม่แป้น ปานไม่แป้น สองไอ้น้องนั่งคุยกันอยู่โยมต้นคูณ <laughs>
กูไปไปตัวอื่นดิมันคือไปไลฟ์ไปเช็ค
ข้าวไอ้น้อยนะ คนไม่ได้เป็นผู้ชายพอเด้อพี่น้อง
สักแบ่งมึงไป
<laughs> ครึ่งยิ่งครึ่งชายอยู่ท่านจ้ะ
ไม่อยากเช็คเดี๋ยวมันจะเอา
<laughs> บ่เอาเมียเลย ย่านผู้หญิง
มันหายแล้ว
ผู้สาวหมักพืช บ่เอาย่านเขา เขาชวนไปกินเบียร์กับบ่ไป คนที่จ้างจะไปนอนนำนี่นะบ้านผัก บ่ <laughs> ผู้สาวจะจ้างไปนอนนะ บ่ไปได้ลูกชายขอย่าน
ไปที่ตัวทับแกน มันก็ต้องย้าย มันก็เป็นตัวมัน
37 ปีแหละบ่ได้เมียในหมู่แล้ว คันว่าบ่ได้ก็สิเว้าสุพังเอาเสนึงได้ เอื้อยเพิ่นเอื้อยลูกป้านะอยู่ปากซองแต่งให้ห่านผู้สาวจังซี่ห่าน ผู้บ่าวจังซี่ขายเสื้อผ้าคุยกันคุมื้อคือว่าชุพลมักกันได้ ผู้เอื้อยเลยแต่งให้ ค่าดอง30,000งัวสองตัว คำสองสลึง แม่ห้างลูกหนึ่ง ผู้สาวรุ่นเอื้อยอายุ25 ปี ตอนนั้นเพิ่นน่ะมีแต่18 19 ปีเพิ่นน่ะเท่าไอ้น้อยตอนนั้นน่ะ กลางเว้นเนี่ยไปเฮือนเมียไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปลูกมะม่วงมักแตงขายค่ำแล้วมานอนเฮือนพ่อ บ่กล้านอนนำเขา ความสัวแต่เบิ่งลูกชายข่อย มาหาพ่อพ่อเว้าให้มึงคือสัวแท้ แต่งเสียเงินเสียคำมึงเป็นหยังบ่นอนนำเขาบักอันนี้วะ บ่ได้วะ ไปนอนเขาอยู่7 เดือนเอาก็7 เดือนเมียส่ง บ่นอนเขาจะเถื่อเมียเลยส่ง เขาส่งค่าดองคืน700,000 กีบ <laughs> จะขัวบ่ ธรรมชาติยังวะ มันสัตว์โง่ยังวะ ชั่วคักชั่วแน่ได้ลูกชายก่อนนะ เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าเด้อบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
ลาพี่ลาน้องคลิปนี้ก็ได้ โอเคบาย